ด้านลำโพงเนี่ยมันมีน็อตช่วยล็อก เฟรม สองตัว แต่ฝั่งด้านวอลลุ่มมันไม่มีเลยนะ เดี๋ยวจะลองทำน็อต เอาไม้ทำน็อต อันนี้จุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวทำตรงนี้อีกจุดหนึ่ง นะเอาขึ้นมาตรงนี้ แย่กว่าเก่า วิทยุก็ขึ้น แต่ไม่ดัง เงียบสนิท เอ๊ะทำไมมันกระเทือนมากขนาดนั้นเลยเหรอ เล่นครึ่งวันกันนะเนี่ยกว่าจะดังกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
ก็คงไม่มีอะไรดีกว่านี้ ถึงเวลาเอ่ยคำ
เดี๋ยวตรงนี้พี่จะเจาะสวิตช์นะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับ ปุ่มตัวนี้ก็คืออันนี้ อันนี้ปิดเปิดไฟหน้าปัด เนี่ย กดติดปล่อยดับตัวเนี้ย สวิตช์ตัวนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่หาซื้อไม่ได้นะพี่ หาเปลี่ยนไม่ได้รูปร่างมันประหลาดประหลาด อันนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะผมว่าจะเจาะ เจาะตรงเนี้ย เจาะตรงเนี้ยให้มันอยู่ข้างๆสวิตช์ตัวเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ย นะ เดี๋ยวหาสวิตช์ว่าเป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับ นะปิดเปิดเครื่อง เดี๋ยวต้องเอาไปซื้อครับพี่ อ่ะฟังเพลงไปก่อน
พอกันทีคำนี้ไม่อยากพูดไป อยากอยู่ไปนานๆอยู่ จน ไหม
วัดป่าบ้านตาด
นะคะ
สายทานเข้ามา
ทาน ทอง
ไม่ปลาม วางมีกรีดยางไม่ล้มจากกระยาน
โอกาสตรงเนี้ย
จังหวัดสงขลาพบว่ารัฐบาลมีสามเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วน
เอาไงดีครับเพ่ <laughs> บ่งามเนาะ
คือเรื่องขยะ เรื่องน้ำ และการเยียวยาประชาชน
<coughs> ส่วนเรื่อง
โดยจะต้องมี
สวิตช์
โอ้ตัวเราหนาวเนื้อไรเนื้อห่ม หนาวลม
เจาะเสร็จ แล้วเราก็ต้อง ตัดแต่งตะไบ
Holding your hand at you when you fall, seeing you through in everything you do. Let me be there in your morning, let me be there in your night. Let me change.
แสงไฟนีออนสีม่วง เจอ Signature Clinic บริการทำตาแก้ปัญหาเสริมความมั่นใจให้เลยดู
โอ้เกิดมา ไอศูนย์ราชาของ
ถึงเธอนั้นคอยผลักไส ถึงตัวฉันเอง